ธอสชวนมีบ้านรับสงกรานต์ประมูลบ้านมือสองออนไลน์เริ่ม สี่ เมษายน หกแปด นี้ค่ะ ธอสจัดงานประมูลบ้านมือสองออนไลน์ครั้งที่ สาม ปี หกแปด ประจำเดือนเมษายนในวันที่ สี่ เมษายน หกแปด เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Home พบทรัพย์เด่นทำเลดี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า รายการทั่วประเทศค่ะ พร้อมรับส่วนลดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ On Top เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากโอนกรรมสิทธิ์ภายใน สอง มิถุนายน หกแปด นี้ ทรัพย์ที่น่าสนใจได้แก่บ้านเดี่ยว สอง ชั้นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา โครงการ Habitia Motif เขตคลองสามวา เริ่มต้นที่ เจ็ดล้านเก้าแสนบาท คอนโดมิเนียมขนาด ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตร โครงการเบสคอนโดสมุทรปราการเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาท การประมูลครั้งนี้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจสามารถเลือกซื้อบ้านในราคาพิเศษ พร้อมโปรโมชั่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสุดจากธอสค่ะ ลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลได้ที่ จี เอช บี All Home หรือเว็บไซต์ จี เอช บี โฮมเซ็นเตอร์ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 กด ห้า หรือ Facebook Fanpage บ้านมือสอง ธอสค่ะ